สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆนะคะเพื่อนๆค่ะทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเนาะ นะคะอ่ะลาวพัฒนาสามตัวตรงโต๊ดนะคะ งวดที่แล้วก็ขออภัยนะคะ เราหลุดนะคะ เพื่อนๆค่ะเราหลุดเนาะ นะคะ ก็แอดให้ไปที่เด่นหกนะคะ เด่นหกเด่นเก้าเด่นห้านะคะ วิ่งรูดที่หกและเก้าเนาะชอบตัวไหนก็วิ่งตัวนั้นนะคะ แอดให้วิ่งเนาะที่สามตัวบนนะคะ ก็มาที่เข้าที่วิ่งเก้านะคะ ในชุดสามตัวบนนะคะ เข้าที่วิ่งเก้าเนาะนะคะหกกับหัวเป็นเก้าซะงั้นนะคะ ส่วนนะคะ ส่วนไข่หยิบยกนะคะ หยิบยกหกแปดสี่นะคะ แล้วกลับหัวหกเป็นเก้านะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ เข้าวิน เข้าวินนะคะสี่เก้านะคะ เพราะว่าแอดบอกหกและเก้าตัวตัวเดียวกันเนาะ นะคะ ให้กลับหัวด้วยนะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะตัดตัวเลขให้น้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใครชอบชุดไหนนะคะ แล้วจับเล่นสองตัวนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะหกและเก้าตัวตัวเดียวกันนะคะ ในชุดนี้ก็เหมือนกันนะคะ ถ้าจับชุดนี้นะคะ แล้วก็กลับหัวเก้าเป็นหกก็วินวินนะคะสี่ สี่เก้าเนาะเพื่อนๆค่ะ แต่ตัวนี่เรามันก็หลุดไปนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขออภัยด้วยเนาะ เอาวันนี้ตามต่อนะคะ ตามต่อเนาะ อ่าสูตรสองตัวนะคะสองตัวบนล่างนะคะแอดก็ทำคลิปลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เขียนผิดนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสามตัวโต๊ดก็ไปใส่ของอีกอันนึงนะคะเพื่อนๆค่ะก็เลยต้องขีดคอมนะคะ ขีดคอมแล้วก็เขียนเป็นสามตัวตรงโต๊ดนะคะ สามตัวตรงโต๊ดในวันนี้นะคะ ในวันนี้ลาวพัฒนานะคะโอ้ยลิ้นเริ่มพันกันแล้วเพื่อนๆค่ะ เนาะ ก็ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นแอดก็ยังให้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆค่ะถ้าใครอยู่กับแอดนานๆแอดจะมีแค่ตัวเลขเหมือนเหมือนกันนะคะ เหมือนกันเนาะตัวเด่นตัววิ่งนะคะ คือสูตรตัววิ่งนะคะแอดจะใช้แค่สูตรนี้นะคะ มีสองสูตรมาประกบกันแค่นั้นนะคะ สูตรนี้มันจะ เข้าดีมากนะคะ เพื่อนๆค่ะไม่ค่อยหลุดเนาะแต่ถ้าหลุดก็คือหลุดทั้งสองตัวเลยนะคะ แต่ถ้าเข้าก็คือเข้ายาวนะคะ เพื่อนๆค่ะเข้ายาวเลยเนาะวิ่งรูดแปดและเก้าเหมือนเดิมนะคะ ถามว่าวันนี้จะเป็นเก้าหรือจะเป็นหกนะคะ มันไม่แน่ไม่นอนเนาะเพื่อนๆค่ะตัวเลขมันเข้า กลับหัวได้เสมอเนาะเพื่อนๆค่ะนะคะ ก็มีแต่เลขเก้านี่แหละนะคะ ที่แอดให้กลับหัวด้วยนะคะ ส่วนตัวอื่นปล่อยมันช่างมันนะคะ คือตัวอื่นก็คือแบบเราเราเราไม่ให้เขากลับหัวนะคะ เฉพาะหกและเก้าเท่านั้นนะคะ ที่มันเหมือนกันเนาะ อ่ะสามตัวนะคะสามตัววันนี้แอดให้ไปเอากี่ชุดดีเพื่อนๆค่ะสองสี่ห้าแอดทำมาแค่ห้าชุดเองวันนี้นะคะ เอายังไงห้าชุดหรือหกชุดอ่ะห้าชุดก็ได้เนาะนะคะอ่ะแปดเก้าสามนะคะ เจ็ด แปด เก้า ใครชอบค่อยตามนะคะวันนี้เลขค่อนข้างที่จะสูงนะคะเพื่อนๆค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะเพื่อนๆไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย แปด สอง เก้าไม่รู้ใครคิดถึงแอดหรือเปล่าเนี่ยเออเนาะ <laughs> แอดก็กระแอมกระแอมอยู่ <laughs> นะคะสี่ห้าแปดนะคะสี่ห้าแปด สี่จะยังคงเหลือไหมนะคะแปดจะโผล่ไหมงวดนี้นะคะมารอดูกันเนาะหรือจะโผล่ทั้งเจ็ดทั้งแปดและเก้านะคะทั้งเจ็ดทั้งแปดและเก้าก็คู่นี้แหละนะคะ เนาะจะโผล่ไหมนะคะตัดเล่นสองตัวนะคะตัดเล่นนะคะตัดเล่นสองตัวได้นะคะสองตัวเนาะ มีโอกาสเข้าวินเยอะกว่านะคะมีโอกาสเข้าวินเยอะกว่าชอบตัวไหนนะคะชอบตัวไหนคู่ไหนชุดไหนนะคะจับไปเล่นสองตัวได้เลยนะคะบนล่างเนาะ นะคะส่วนมากมันก็ถ้าเป็นสอง สามตัวนะคะตัดเล่นเนาะก็ไม่ค่อยจะหลุดนะเพื่อนๆค่ะถ้าจับถูกตัวเนาะ นะคะงวดที่แล้วก็หัวกับหกกับเก้าเฉยๆนะเพื่อนๆค่ะหัวหกกับเก้านะงวดที่แล้วนะ ก็อันนี้ก็กลับหัวแล้วกันนะคะเพื่อนๆค่ะแต่แอดเน้นไปที่เก้ามากกว่าหกนะคะ เก้ามากกว่าหกงวดนี้เอองวดที่แล้วก็บอกหกมากกว่าเก้านะคะก็มาที่เก้าซะงั้นเออนะคะ ก็ดูกันละกันเนาะเพื่อนๆค่ะว่าน่าจะไปที่ตัวไหนเน้นที่วิ่งรูดแปดนะคะแอดขอเน้นที่วิ่งรูดแปดนะคะถ้ามันไม่หลุดนะคะ เพราะว่ามันเข้ามาติดติดต่อต่อเนื่องแล้วนะคะในสูตรนี้เนาะนะวิ่งรูดแปดนะคะเพื่อนๆค่ะ เนาะก็ รอดูเนาะเพื่อนๆค่ะว่ามันจะมาที่ตัวไหนนะคะชอบค่อยตามเนาะมีหลายๆสำนักด้วยนะคะก็เข้าไปรับชมได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็มีหลายช่องนะคะบางช่องก็อาจจะ มีสูตรการคำนวณที่ค่อนข้างที่จะเข้าดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็ ลองดูแล้วกันเนาะเอามาเปรียบเทียบกันนะคะเพื่อนๆค่ะ หรือไม่ถ้ามั่นใจในตัวแอดนะคะก็ตามได้เลยเนาะนะคะยิ่งดูหลายช่องก็ทำให้เราสับสนได้นะคะ อ่ะอีกคู่หนึ่งแอดลืมลืมได้ไงเนี่ยอีกคู่หนึ่งนะคะอีกชุดหนึ่งเนาะ อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้วไม่เอาแล้วพอแล้วอ่ะพอแล้วนะคะตัดเล่นเข้าวินวินนะคะเข้าวินเลยนะคะ ส่วนเลขสามนี่แอดว่ามันเป็นเลขค่อนข้างจะอาถรรพ์นิดนึงนะ แอดขอไปที่แปดห้าเก้าแล้วกันนะคะเพราะว่าห้างวดที่แล้วมีนะคะเก้างวดที่แล้วมีนะคะส่วนเจ็ดงวดที่แล้วก็มีใครชอบก็ไปตัวนี้นะคะ ส่วนสองงวดที่แล้วก็มีใครชอบก็ไปตัวนี้นะคะสูตรการคำนวณถ้าเป็นสองก็คือประกบสอง แปด สอง เก้านะคะเพื่อนๆคะ ถ้าใครชอบค่อยตามแล้วกันเนาะแอดก็บอกได้แค่นี้นะคะเราไม่รู้เขาจะมาที่ตัวไหนนะคะในสามชุดนี้นะคะที่แอดชื่นชอบนะคะก็ขอให้ปังทีเหอะขอให้แตกทีเถอะนะคะสามตัวโต๊ดก็ยังดีเนาะเพื่อนๆคะ นะคะหลุด หลุดปิดหลุดแปดอยู่เพื่อนๆค่ะสุยปิดสุยแปดเนาะโอ้ยเสียดายนะคะก็ งวดนี้ขอให้ปังๆเลยกันนะคะเห็นไหมข้างบนหัวมันขยับนิดนึงนะคะสามตัวตรงโต๊ดเนาะ อ่ะใครชอบก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เลยไม่ว่ากันนะคะตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ และก็อาจจะมีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเพราะว่าแอดคำนวณจากสูตรเนาะเพื่อนๆค่ะนะคะแอดก็ไม่ใช่ผู้พิเศษนะ นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปของแอดมีประโยชน์นะคะ ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยละกันนะคะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ ถ้าเกิดว่าแอดตอบช้าไปก็อย่า อย่าน้อยใจนะคะ เพราะว่าบางครั้งแอดทำงานอินเทอร์เน็ตไม่มีนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ คิดถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อยากให้ทุกท่านได้มีได้กินเนาะนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ